สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ BMW นะครับ ซีรีส์ 5 E60 นะครับ E60 นะครับ เราก็ไปชมการติดตั้งกันนะครับ ก็ ติดตั้งเสร็จเปลี่ยนเสร็จ ก็ สวยงามเรียบร้อยนะครับ ก็ครับไม่ต้องห่วงครับแผ่นกันความร้อนของท่านมันเปื่อยขาดยุ่ยหลุดร่วงห้อยสกปรกแล้ว ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่ก็เข้ามาที่โอรานนะครับ ตั้งอยู่สุทธิสารปากซอยอินทามระ 38 ที่จอดรถกว้างนะครับ ติดตั้งก็ประมาณสัก 30 นาทีก็เสร็จครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ เข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับก็ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อติดตั้งเองได้นะครับ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ 0898889000 นะครับแผ่นของเราโอรานนะครับ ยาวนาน 30 กว่าปี รถติดตั้งแล้วสวยงามเรียบร้อย โดนน้ำไม่เสีย โดนความร้อนไม่แตก กรอบละลายนะครับ ติดใช้งานได้ทนทานไม่ห้อยไม่อ้าไม่หลุดนะครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากผลงาน BMW 60 ไปชมกัน ต้องการได้แผ่นร้อนที่ทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนานก็เข้ามาเลยครับโอรานนะครับบริษัทโอรานปากซอยอินทามระ 38 ที่จอดรถกว้างนะครับ ก็ 0898889000 นี้ฝากผลงานให้ชมกันครับ ขอบคุณมากครับ